ปุ่มงอกงานงอกงานงอกทุกจุด
มีงานงอกเพิ่มขึ้นมา เออ
นะ
แต่ว่า
อ่า
มันคือลักษณะของคนทำงานไม่เป็นอะวิโรจน์แต่
อืม
อ่า
ว่า keep themselves busy
อ่
อ่า
อะ
า
doing something all the
ใช่ ใช่
ครับครับ
time bullshit อะ
ใช่จริงพี่
อืมอืม
คือใครไม่รู้จะพูดภาษาไทยยังไง
ผมมารู้สึกมาตั้งนานแล้ว
คือเวลาเราเจอคนทำงานไม่เก่งอะ
คือหัวเนี่ย
อ่า
หัวนี่คิดอะไรไม่ออก
อ่า
บ้าๆบอๆไปวันๆแต่นึกอะไรได้ก็สั่งพวกนี้ก็รีบเร่งทำให้
ครับ อืม
แต่ทำหัวหมุนตลอดเวลา
เสร็จๆไป เออ
อ่าอ่า
นะพวกคนทำงานไม่เก่งอะรู้สึกว่าหัวหมุนแล้วฉันแก้ปัญหาตลอดเวลาฉันแก้ปัญหาตลอดเวลาอะไรเงี้ยหัวหมุนหัวหมุนเงี้ย
อ่า แต่ถามว่างานมีประสิทธิภาพไหม
ไม่ถ้า
ไม่ใช่ประเด็น
ไม่
มึงเก่งอะมึงจะไม่หัวหมุนขนาดนี้ไงก็คือเราแพ้อะแต่เราถูกบังคับให้พูดว่า
ไง
อ่า
เราชนะทุกครั้งที่เราจะ
เออ
อืม
เอ่ยถึงแอปพลิเคชันนี้
ใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่ประชาชนแพ้ทุกวันแต่พอเราจะพูดถึงอีปัญหาของแอปเนี่ย แอปเราจะไม่
มันผิด
อะคือทำไมชื่อมันข่มขืนกันเบอร์นี้เลยเหรอ
นะ เราเปลี่ยนชื่อเป็นแอปประชาชนแพ้ได้ไหมเนี่ย 5,000 กว่าคนที่ไปยืนต่อคิวกันคุณตาคุณยายเป็นลมกันไปเนี่ยไม่รู้สักเท่าไหร่
เออ ครับ ใช่ อืม
คือดูแล้วมันเสียความรู้สึกนะ
ครับ
แล้วมัน absurd ไหม
ว่ารัฐมัน treat เราเป็นยังไง
แล้วมัน absurd ไหมวิโรจน์ทุกครั้งที่ เราจะอ่านข่าวว่าด้วยความหายนะและการ treat ประชาชนเป็นขอทาน
เราก็ต้องพูดว่าเราชนะ
เราก็ต้องพูดว่าเรื่องเกี่ยวกับแอปเราจะมันไม่มีใครชนะค่ะทำไมจะต้องเอาคำว่าเราชนะมายัดใส่ปากเรา
ใช่ไหม
เออ
ด้วยเหตุว่าเราจำเป็นจะต้องเอ่ยชื่อแอปนี้
เอ่ยชื่อนี้เออ
อันนี้คือแขกคิดว่าโหดร้ายแล้วจะว่าเขาโง่ไม่ได้นะอันเนี้ย
ครับ ใช่ฮะพี่แขกนี่แค่เดือนกุมภาพันธ์มีเรื่องของเราชนะนะเดี๋ยวเดือนมีนาคมครับผู้ประกันตนมาตรา33กับ
นะ มี
เราไม่ทิ้งกัน
โครงการเรารักกัน
เรารัก
เรารักกัน
เต็มกุมขมับได้เลยฮะ จะต้องอ่านข่าวเรารักกัน
คือ
นะ
ไปอีกเดือนหนึ่ง
มันเป็นปมด้อยของใครบางคนที่รู้สึกคนมันไม่รักอะ
อ่า
ไม่มีโลกแต่
รู้สึกว่ากูไม่ชนะเราต้องชนะ
ไม่เขาอะชนะตลอดเวลาเราอะแพ้
ใช่ไหม เออ
อืม
เขาเหมือน rapist น่ะ
อ่า
เขาเหมือนคนที่ข่มขืนเราอะแล้วก็แบบข่มขืนเราไม่พอบีบคอให้เราพูดว่าฉันรักเธอฉันรักเธออะไรอย่างเงี้ย
รักเธอ
อ่ะ
เรารักกัน
ยังไง ยังไงก็ยังต้องพูดโครงการนี้ต่อไปนะครับเพราะว่าปัญหามันเกิดขึ้นมากมายทีนี้เนี่ยในฝั่งของประชาชนเองนะครับออกมาพูดถึงปัญหาอย่างเช่นต้องต่อแถวเป็นเวลานาน
นะ อืม อืม
วันแรกที่เปิดให้มีการไปลงทะเบียนสำหรับคนที่ไม่ใช้สมาร์ทโฟนเนี่ยนะครับก็มีเจ้าหน้าที่ของธนาคารกรุงไทย ออกมาส่งข้อความเป็นเรื่องราวการทำงานของเขาเองนะครับบอกว่าในฐานะที่เป็นพนักงานกรุงไทยอันนี้เผยแพร่โดยเพจ
อืม
Drama Addict นะครับบอกว่ากรุงไทยเองเนี่ยนะฮะมีก็เป็นแค่หน่วยงานที่รับนโยบายมาจากภาครัฐพวกเราเป็นเพียงพนักงานที่ต้องทำตามคำสั่งตั้งแต่ชิมช็อปใช้พนักงานก็ต้องออกไปที่ตลาดเชิญชวนร้านค้าให้เข้าร่วมโครงการ
อืม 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 อืม
และตอนนั้นเนี่ยร้านค้าไม่ได้สนใจก็ต้องเชิญชวนให้ครบตามเป้าหมายของภาครัฐ
นะส่วนโครงการเราไม่ทิ้งกันพนักงานกรุงไทยต้องลงพื้นที่ทบทวนสิทธิ์ให้ประชาชนนะตอนนั้นโควิดกำลังระบาดพวกเรากลัวกันมากทั้งนะครับต้องลงพื้นที่หาร้านเข้าร่วมโครงการยืนยันตัวให้กับผู้ที่ลงทะเบียนไปแล้วจนมาถึงโครงการเราชนะวันนี้รู้ไหมคะนะฮะสาขาหนึ่งจะมีพนักงานแค่10คนบางส่วนถูกแบ่งไปช่วยจุดบริการ ที่ตั้งอยู่ในหน่วยงานรัฐนะฮะและยังต้องทำงานประจำด้วยการรับมือกับประชาชนเป็นร้อยเป็นพันมันต้องมีข้อผิดพลาดกันบ้างเราเข้าใจค่ะว่าอาจจะมีพนักงานบางคนที่ควบคุมอารมณ์ไม่ได้จนแสดงพฤติกรรมไม่ดีบ้างทุกวันนี้พวกเรากลัวโควิดเหมือนกับคนอื่นๆ
อืม อืม
จากประสบการณ์ที่ได้ลงพื้นที่เป็นผู้พิทักษ์นะฮะนี่เขาใช้คำนี้นะครับทบทวนสิทธิให้ประชาชนในโครงการเราไม่ทิ้งกันเมื่อเราได้เห็นรอยยิ้มของชาวบ้านเมื่อเราได้ส่งความช่วยเหลือรู้สึกมีความสุขมากซึ่งก็หวังว่าครั้งนี้ทุกคนจะได้รับความช่วยเหลือและก็ยินดีอย่างยิ่งที่จะเป็นส่วนหนึ่งของรอยยิ้มนะฮะ
ครับ อืม อืมฮะ
คือ
แล้วเป็นไงบ้างคะดิฉันโกรธทุกครั้งกับคำว่ารอยยิ้มเนี่ย
ผมใช้คำว่าผมอ่านดูแล้วมันตอแหลดี
อ่าอ่า
ถูกไหมฮะ
ครับ
คือโทษนะครับคุณรับเงินเดือนนะฮะ
อืมฮะ
ถูกไหมมันเป็นหน้าที่ที่รัฐให้คุณทำคุณก็ทำฮะ
ฮะ ครับ
นะครับ ไม่ใช่ออกไปจำได้ไหม
อ่า
จำนำข้าวข้าวต้องได้จากการขายถ้าคุณไม่พอใจกับนโยบายนี้คุณออกไปประท้วงแบบนั้นบ้างสิ
อ่า
หรือไม่ก็ลาออกไปเลยฮะ
ครับ
ว่าไม่อยากทำ
อืม
รับเงินเดือนหลวงแต่บอกว่ามันเป็นนโยบายเขาสั่งต้องทำแต่เราก็ต้องกลัวเหมือนกันนะ
แต่ แขกว่ามันมีพี่แขกมี2 ประเด็น
นะ
อืม
กลับไปดูเทปเก่าของ Talking Thailand ตอนที่มีข่าวว่าสำหรับคนไม่มีสมาร์ทโฟน
อืม
จะให้ธกส.กับกรุงไทย
ครับ
รับลงทะเบียนย้อนกลับไปดูเทปนั้นนะคะแขกได้พูดไปดังๆว่าทำไมจะต้องผลักภาระนี้ไปให้ธกส.หรือธนาคารกรุงไทย
ครับ อืม
ทุกวันนี้ธกส.หรือธนาคารกรุงไทยพนักงานเจ้าหน้าที่ธนาคารงานประจำเขาก็ล้นมืออยู่แล้วเขาไม่ได้ว่าง
ใช่ ครับ
แล้วพวกคุณน่ะจะเอาภาระอันเนี้ยไปฝากไว้กับพนักงานแบงค์เพื่ออะไรแล้วคอยดูเดี๋ยวมันจะมี
อ่า
จะมีปัญหา
ปัญหาเพราะว่า
อ่า
จำได้จำได้
คนมันก็จะล้นแบงค์
เออ
ผม
อ่าฮะ
จำได้ไหมแขก
จำได้
ใช่ใช่
บอกโปรดิวเซอร์นะไปขุดเทปอันนั้นมาพูดว่า
ใช่
คำผกาพยากรณ์น่ะได้พยากรณ์แล้วว่ามันจะมีปัญหา
อ่า
แล้วถ้าแขกเป็นพนักงานแบงก์อะแขกก็ชิบหายซวยแล้วกูแค่นี้กูก็ทำงานไม่ทันอยู่แล้วไหนจะ
นะ
ฮะ
เงินกู้ไหนจะสินเชื่อ
อ่า
ครับ
ไหนจะนู่นนั่นนี่แล้วยังจะเอาอันเนี้ย
ต้องออกไปข้างนอกอีกเออ
ฮะ
แล้วยังจะเอานี้มาทับถมกันอีกข้อที่1 ข้อที่2เราบอกแล้วว่าให้ใช้วิธีส่งเช็คไปหาทุกคน
ครับ อืม เออ
ข้อที่3พนักงานธนาคารคะดิฉันเรียกร้องความเป็นธรรมให้คุณแล้วว่าพวกคุณไม่ควรมารับจ็อบ2จ็อบ
อืม
3จากภาระที่รัฐมาทิ้งไว้บนบ่าพวกคุณทำไมพวกคุณไม่ยืนขึ้นแล้วประท้วงรัฐบาลว่า
อืม
รัฐบาลไม่มีสิทธิ์ทำอย่างนี้เราเป็นข้าราชการสิทธิของผู้ใช้แรงงานก็ควรจะได้รับการป้องกันคุ้มครองเหมือนกัน
ครับ ครับ
คุณไม่มีสิทธิ์มาให้เราแบก2จ็อบ3จ็อบจากงานประจำที่เรามีอยู่แล้วไม่ใช่มานั่งบีบน้ำตาเราก็กลัวโควิดเหมือนกันแล้วแต่ว่านะคะทุกครั้งที่เห็นรอยยิ้มของชาวบ้านก็
อ่า ครับ
mentality แบบนี้ค่ะเขาถึงขี่คอคุณอยู่ทุกวันเจ้านายคุณนายกรัฐมนตรีทั้งหลายมันถึงขี่คอบังคับให้คุณทำงานแบกรับ2จ็อบ3จ็อบเพราะพวกคุณไม่ลุกขึ้นมาบอกว่า
อ่า ครับ
ไม่ทำทำไมไม่แจกเช็คให้ทุกคนจะเอางานมาเพิ่มให้เจ้าหน้าที่แบงค์ทำไม
อืม อา
ถูกไหม
ถูกครับ
ไม่ใช่มาแบบว่า แต่มันก็หนักมากพวกเราก็กลัวโควิดแต่พอชาวบ้านยิ้มค่ะมันก็หายเหนื่อยถ้าอย่างนั้นนะคะเขาเอาความเป็นนางฟ้าแบบเมืองไทยประกันชีวิตเนี่ยมาเรียกค่าไถ่ความรู้สึกพวกคุณ
ไม่ต้องโพสต์ครับ <laughs> อา อา
ก็ต้องก้มหน้าก้มตารับใช้อีรัฐบาลเผด็จการต่อไป
ใช่ ครับ
นะ
นะ
จบไหม
นะ
อา
คือมันผิดฝาผิดตัวผิดความที่คุณจะต้องออกมาพูดก็คือเราถูกใช้แรงงานอย่างไม่เป็นธรรม
อืม
โดยผู้บังคับบัญชาของเราโดยนโยบายของรัฐบาลนี่เป็นการใช้แรงงานเจ้าหน้าที่ธนาคารอย่างไม่เป็นธรรม
อา ครับ อืม
ไม่ใช่แบบ เห็นใจเราเถอะค่ะเราก็เหนื่อยเราต้องออกไปตลาดในยามที่โควิดระบาดแต่พอเห็นรอยยิ้มของชาวบ้านมันชื่นคือถ้ามึงอยากทำการกุศลขนาดนั้นแล้วเขาเอาเรื่องการกุศลเนี่ยมาแบล็กเมลให้อยู่ทำ
แต่ผมไม่เห็น
อา
ด้วยความเคารพนะพี่แขกผมไม่เห็นด้วยกับพี่แขกนะถ้าย้อนกลับไปดูและภาพอีป้าคนนี้มันเคยเป่านกหวีดเนี่ยผมจะสมน้ำหน้าอย่างเดียว
ค่ะ สมน้ำ <laughs> โถวิโรจน์ใจเย็นใจเย็น
<laughs> นึกถึงภาพนั้นเลย <laughs> เออนะฮะ
จำธนาคารธกสได้ไหม
จำได้ครับจำได้ครับ
โอ้ยข้าวต้องได้จากการเขยไม่ทำงานออกมาประท้วงออมสิน
ออมสินปะออมสินปะ
เออใช่ๆๆนะฮะ
ป่ะ นะฮะสุดจริง
ใช่ครับทีนี้สำหรับคนที่เป็นกลุ่มที่ไม่สามารถที่จะพึ่งพาตนเองได้ไม่ว่าจะเป็นผู้พิการผู้สูงอายุหรือว่าผู้ป่วยที่ติดเตียงนะครับ
นะ
ทางเพจของไทยคู่ฟ้าเองนะครับก็ได้มีการโพสต์ข่าวเรื่องของโครงการเราชนะเนี่ยแหละครับบอกว่าเปิดรับลงทะเบียนด้วยบัตรประชาชนสำหรับคนที่มีความต้องการพิเศษนะครับไม่จำเป็นจะต้องเดินทางมาที่ธนาคารกรุงไทยนะครับก็คือให้ คนที่ไว้วางใจเนี่ยสามารถดำเนินการให้ได้นะครับทีนี้ทางกระทรวงการคลังเองก็จะทำงานร่วมกับกระทรวงมหาดไทยสาธารณสุขพม.กรุงไทยสาขาในพื้นที่รวมถึงอาสาสมัครระดับหมู่บ้านทั่วประเทศ
อืม
คอยอำนวยความสะดวกให้ในการลงทะเบียนโดยที่ มีการจัดธนาคารเคลื่อนที่ไปรับลงทะเบียนกรณีผู้ป่วยติดเตียงช่วยเหลือตัวเองไม่ได้สามารถให้ผู้ดูแลหรือคนในครอบครัวช่วยลงทะเบียนในชื่อของผู้ป่วยนั้นได้เพื่อเป็นการรักษาสิทธิ์
นะ
ไม่แล้วพอให้ญาติลงทะเบียนแทนก็จะมีการคัดกรองสิทธิ์พิสูจน์ตัวตน
ใช่ ใช่
คือคุณผู้ชมคะแขกกับโกรธทุกวันว่าแล้วคุณจะมาออกแบบโครงการให้งานงอกทำไม
เฮ้ย นี่ภาพที่ผมเพิ่งเห็นนะเนี่ยคืออย่างนี้ก็ต้องไปเองเหรอ
ครับคือปั๊มลายนิ้วมือ อันนี้คือเป็นกรณีที่ เขาน่าจะเดินทางไปที่ธนาคาร
ธนาคาร ไม่คือ
คือคนไม่รู้ไงว่าจะต้องทำยังไงไปธนาคารนะจบ
จี๊บแล้วยูอ่ะยูจะให้งานงอกไปที่อสมอะไรทำไมตั้งแต่
ไม่
ใช่
แรก
ไม่เป็นไรให้โดนกันทั่วหน้า
เพิ่มภาระให้เขาอีก
นะฮะก็อย่างที่บอกฮะถ้าคุณไม่ได้เป่านกหวีดผมสงสารแต่ถ้านกหวีดมันคาปากอยู่เนี่ยสมน้ำหน้า
นะ อ่า อ่า
นะฮะจริงๆก็ต้องเห็นด้วยลุกขึ้นมาทวงสิทธิ์ดิฮะ
ไม่
อืม
คือนกหวีดอ่ะเขาไม่ได้รู้สึกว่าชะตากรรมที่เขาได้รับอ่ะมันมาจากความเฮงซวยของรัฐบาลนะ
ครับ
อืม
อืม
เขาอ่ะกลับรู้สึกว่า ฉันกำลังอุทิศตัว
อ๋
อ๋
เนี่ยเห็นไหมความ
อ
อ
รอยยิ้มของชาวบ้านทำให้เรา
อ่า
อา
มีกำลังใจอ่ะคือเขา
อา
ฮะ
ก็รู้สึกว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งของการสงเคราะห์อัน
อ
ครับ
นี้ของชาวบ้าน
่า
อืม
ที่ไม่รู้อีโหนอีเหน่อ่านหนังสือไม่ค่อยจะออกสมาร์ทโฟนก็
ไม่มีสมาร์ทโฟน
เพราะฉะนั้น
เออ
ไม่มีอย่างเงี้ย
พวกเธอก็โดนด่าซะบ้างนิดๆหน่อยๆก็ไม่เป็นไรหรอกนะ
ไม่ต้องมาโพสต์ขอความเห็นใจ
เออ เออ
ไม่เขาก็ต้องโพสต์เพราะว่าเวลา
อะไรอย่างงี้
you ทำการกุศลหรือ you ทำการส่ง
อ๋อมันต้องบอกให้โลกรู้ใช่ไหม
ใช่
มันก็เหมือนโฆษณาเมืองไทยประกันชีวิตอะ
<laughs> โอ้โฮ
นึกภาพออกว่ามันต้องเรียกน้ำตากันสักนิดอะ
ให้เห็นถึงความลำบากแต่ก็ยินดีที่จะทำนะฮะ
นะ
นะ
สำหรับคนที่ รู้ว่าตัวเองไม่มีสิทธิ์ที่จะได้รับสิทธิ์ในโครงการเราชนะเนี่ยนะครับล่าสุดเนี่ยเขามีการเพิ่มปุ่มฮะปุ่มในที่นี้ชื่อว่าปุ่มสละสิทธิ์เป็นงานงอกมาอีกแล้วคุณผู้ชม
มันเหมือนคราวที่แล้วเลย <coughs> เอ้าในระบบมันคัดกรองแล้วไง
อ้าวคัดกรองมันก็รั่วได้นะอาจารย์
มันก็รั่วได้ใช่ไหม
ข้าราชการคนที่รับเงินเดือนหรือว่ารับเงินจากภาครัฐก็ยัง
อ๋อแปลว่าไม่
ได้รับสิทธิ์กันเยอะเลย
ทั้งที่ข้อมูลเรื่องข้าราชการเนี่ยคุณควรจะต้องมีเป็นอันดับหนึ่งเลยนะ
ใช่ฮะ
ส่วนข้าราชการส่วนข้อมูลคนอื่นๆโอเคคุณจะไปเก็บตามฐานภาษีอะไรเราไม่ว่ากัน
อ่า นี่
นี่มันมีรั่วมันก็มาแก้ปัญหารายวันเฉพาะหน้าแบบนี้อีกแล้ว
คือการเพิ่มปุ่มครั้งนี้นี่เขาพูดกันว่าเหมือนเป็นการสารภาพผิดอะ <laughs> รู้ว่าตัวเองไม่มีสิทธิ์อะไปกดปุ่มสละสิทธิ์ซะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
<laughs> อ่ะเอาข้อมูล
แบบ
แล้วถามว่าคนที่ไม่สละสิทธิ์คุณก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปตรวจเขาจริงๆว่าเขาผิดหรือเปล่า
กัน อ่ะ อ่า ครับ
มันก็แปลว่าจงใจให้รั่วไหลเปล่า
อ๋อแต่ก่อนหน้านี้เหมือนมีการพูดถึงกันนะว่าถ้ามีการตรวจสอบแล้วปรากฏว่าไม่ตรงกับคุณสมบัติก็ต้องมีการจ่ายเงินย้อนกลับไปเออ
ถูกปะ ก็เอาสิก็ตรวจสิงั้นทำงานดิ
ก็ตรวจ
ไปใส่ปุ่ม
งานงอกอีก
เสียเวลาตรวจอีกงาน
แบบนี้
งานงอกอีกปุ่มงอกงานงอกงานงอกทุกจุด
งอกอีกมีงานงอกเพิ่มขึ้นไป เออ
นะ
แต่ว่า
อ่า
มันคือลักษณะของคนทำงานไม่เป็นอะวิโรจน์แต่
อืม
อ่า
ว่า keep themselves busy
อ่
อ่า
อะ
า
ใช่ใช่
doing something all the time bullshit อะ
ครับครับ
ใช่จริงพี่
อืมอืม
คือใครไม่รู้จะพูดภาษาไทยยังไง
ผมมารู้สึกมาตั้งนานแล้ว
คือเวลาเราเจอคนทำงานไม่เก่งอะ
คือหัวเนี่ย
อ่า
หัวนี่คิดอะไรไม่ออก
อ่า
บ้าๆบอๆไปวันๆแต่นึกอะไรได้ก็สั่งพวกนี้ก็รีบเร่งทำให้
ครับ อืม
แต่ทำหัวหมุนตลอดเวลา
เสร็จๆไป เออ
อ่าอ่า
นะพวกคนทำงานไม่เก่งอะรู้สึกว่าหัวหมุนแล้วฉันแก้ปัญหาตลอดเวลาฉันแก้ปัญหาตลอดเวลาอะไรเงี้ยหัวหมุนหัวหมุนอย่างเงี้ย
อ่า แต่ถามว่างานมีประสิทธิภาพไหม
ไม่ถ้า
ไม่ใช่ประเด็น
ไม่
มึงเก่งอะมึงจะไม่หัวหมุนขนาดนี้ไง
ไง